สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iphonedroid.net ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า iPhone นะครับ ก่อนที่จะขายเครื่องออกไปหรือว่ายกให้คนอื่นไปใช้งานนะครับ อย่าลืมทำสิ่งเหล่านี้ก่อนครับ ก่อนไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน iPhone อยู่นะครับ และก็จะเลิกใช้เครื่องที่ใช้งานอยู่ตอนนี้ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่อง iPhone ของเรานะครับ เชื่อมต่อกับ Apple Watch อยู่ ให้เราทำการเลิกจับคู่กับ Apple Watch ก่อนนะครับ วิธีการยกเลิกจับคู่ Apple Watch นะครับ ให้เราเข้าไปที่ App Watch นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Apple Watch ทั้งหมดครับ แล้วเลือกไปที่ Apple Watch ที่เราต้องการยกเลิกจับคู่นะครับ โดยแตะไปที่ไอคอนตัว i ตรงนี้ครับ จากนั้นให้เราเลือกไปที่เลิกจับคู่ Apple Watch ครับ แล้วเลือกเลิกจับคู่ Apple Watch ระบบก็จะถามหารหัสผ่านของ Apple ID นะครับ ให้เรากรอกรหัสของเราลงไปได้เลยครับ จากนั้นแตะไปที่เลิกจับคู่ครับ ตอนนี้ระบบก็กำลังยกเลิกการจับคู่กับ Apple Watch ของเราครับ ซึ่งต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ระบบเลิกจับคู่ Apple Watch ให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับเราก็เลิกจับคู่กับ Apple Watch เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากยกเลิกการจับคู่กับ Apple Watch แล้วนะครับ ให้เราทำการสำรองข้อมูลของ iPhone ของเราไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนถัดไปครับ การสำรองข้อมูลบน iPhone นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยครับ โดยการเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าครับ จากนั้นเลือกไปที่ชื่อของเรานะครับ ตรงนี้ แล้วเลือกไปที่เมนู iCloud ครับ จากนั้นเลื่อนไปที่เมนูข้อมูลสำรอง iCloud แล้วก็แตะที่สำรองข้อมูลตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการสำรองข้อมูลด้วยตนเองครับ ถ้าใครมีข้อมูลเยอะนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาในการสำรองข้อมูลนานหน่อยนะครับ หลังจากสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปปิดการใช้งาน iMessage ครับ ให้เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ จากนั้นเลือกไปที่ข้อความครับ แล้วก็แตะปิด iMessage ได้เลยครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการปิดการค้นหาของฉันหรือว่า Find My นะครับ โดยการเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าครับ จากนั้นแตะไปที่ชื่อของเราครับ เลือกไปที่ค้นหาของฉัน แล้วไปที่ค้นหา iPhone ของฉัน จากนั้นก็ปิดค้นหา iPhone ของฉันครับ ระบบก็จะถามหารหัสผ่านของ Apple ID นะครับ ให้เรากรอกรหัสผ่านของเราไปได้เลยครับ จากนั้นแตะไปที่ปิดใช้ครับ ตอนนี้นะครับ iPhone ของเราก็ได้ทำการปิดการค้นหา iPhone ของฉันเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะเป็นการล้างเครื่องใหม่ทั้งหมด เหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ๆครับ ให้เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่ทั่วไปครับ แล้วเลือกไปที่ Reset ครับ แล้วให้เลือกไปที่ลบข้อมูลเนื้อหา และก็การตั้งค่าทั้งหมดตรงนี้นะครับ หลังจากกดแล้วข้อมูลก็จะถูกลบทั้งหมดนะครับ โดยที่เราไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้แล้วนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะทำการลบเนื้อหา และก็การตั้งค่าทั้งหมดของ iPhone อย่าลืมสำรองข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากทำการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะขาย iPhone เครื่องนี้ได้เลยครับ หรือว่ายกให้คนอื่นไปใช้งานต่อได้ทันทีครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนจะขาย iPhone หรือว่ายก iPhone ให้กับคนอื่นไปใช้งานต่อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปครับ